หอมกว่า
แล้วก็จะบอกเลย แล้วคุณกินพริกด้วยเหรอ
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมโค้ชนายแล้วก็สิบหมื่นนะครับวันนี้ครับเราจะมากินแข่งกับช่องนักกินระดับประเทศเลยนะที่เขาแบบว่า
ผมเป็นช่องนักกล้ามระดับประเทศ
ช่องนักกล้ามเปลี่ยนนักกล้ามแล้ว
ผมไม่เห็นพี่ออกกำลังกายเลย
นักกล้ามเนี่ยคุณดูดิคุณดูกล้ามดิ
เอางี้วันนี้ผมจะมากินกับช่องนักกินที่เขาแบบว่าท้าผมมานานแล้ว
นักกล้าม
เอานักกล้ามที่เขากินได้นิดหน่อย ไม่เขากลัวแพ้
เป็นนักกินที่ออกกำลังกายดีกว่า
วันนี้ครับเราจะมากินแข่งกันที่ครัวกลิ่นกระทะกันครับ วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่เชฟเขามาแนะนำดีกว่า
นี่เลยแล้วกันครับพี่ย้งเลย
เมนูแรกเลยครับ
เมนูแรกนี่เป็นข้าวผัดซึ่งข้าวผัดตัวนี้เนี่ยผมมีปลาผัดพริกเกลือ
ปลาผัดพริกเกลือ
หมูกรอบผัด
หมูกรอบโอเคครับ
มีปลาหมูกรอบ
อันที่สอง
ข้าวผัดบาร์บีคิวนะครับพร้อมกับเนื้อสเต็กแล้วก็ไข่ดาว
ไข่ดาวเขาบอกไข่ดาวต้องแบบนี้
อันนี้เป็นผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
แล้วก็มีโชเมียนก็คือมีซั่ว
ผัดหมี่โคราชผัดหมี่โคราช
โอ้
โอเคประมาณนี้
มันต่างกันเยอะ
พี่แป๊บหนึ่งอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ต่อจาน
ประมาณ395 กรัม
400 400เรากินหมดเนี่ย4จานเนี่ยประมาณโลครึ่งตีไปโลครึ่ง
มันเกินนี่4จานนั้นโลหก
ก็โลหกก็ได้
อันนี้ต้องกินไหม
กินหมดกินหมดอยู่ในจานกินหมดยกเว้นเปลือกมะนาวมะเขือเทศต้องกิน แล้วก็สี่เมนูนี้เราจะมีเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดเรียกกินเมนูไหนก่อนก็ได้จับเวลาทั้งหมด30 นาที
ไอเขาบอกว่าคนนั้นนี่ตัวตึงไหม
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึงไหม
โอเค30 นาทีนะทุกคนใครกินไม่หมด
เดี๋ยว ไม่พูดเลยใครกินไม่หมด
ใครกินไม่หมด
ก็หมดเลย
ต้องกินหมดดิ
หมด4จาน
หมด4จาน
คือครึ่งชั่วโมงคุณกินหมด4จานเลย
โอ้ยสบาย3 นาทีก็หมดแล้ว
อย่างชอบเลย
เอาแล้วแต่นะโอเคเดี๋ยวจับเวลาวางตรงนี้เลยวางได้เริ่มบอกนะครับ โอ้โห ไม่เหมือนข้าวผัดที่เคยกินเลยอ่ะ
ข้าวผัดก็ดีหอมมาก
เขาไม่ให้ถือ
เอาโกงทุกอย่าง
ไม่
เฮ้ยเนื้อโคตรเหนียวเลย
นั่นนะ เอ้ยแล้วผมบอกก่อนนะร้านเนี้ยที่ผมมาถ่ายเนี่ยพี่ย้งทักมาบอกผมเลยโคตรนายร้านนี้นะผมบอกก่อนผมกระซิบเลยตั้งแต่ผมกินผัดกะเพรามานะโคตรอร่อยอร่อยที่สุดคุณโดนแล้วคุณไปบอกร้านใครอร่อยบ้างเนี่ยโดนแล้ว
ปกติผมไม่ค่อยกินกะเพรา
แต่ของเขาดีจริงนะกลิ่นกระทะจริง
อันนี้โคตรอร่อยเนื้ออย่างดี อันนี้โคตรอร่อยเนื้ออย่างดี
ร้านมันกินเร็ว
ค่อยๆพี่ไม่ต้องรีบพี่
เดี๋ยวผ่านไป5 นาทีเนี่ยอิ่มแล้ว
รีบนะ
อ๋อมีอันนี้ด้วยลูกเกด
รสชาติเป็นไงอันเนี้ย
อร่อยนะผมชอบนะมันเอาออกหวานๆลูกเกดข้าวผัดเขาบอกว่าผัดโคตรแห้งทุกคนไม่มีแบบน้ำมันเยอะไม่มีอะไรเลยนะ
พี่นายกินอันนี้ใช่ไหมเอออันนี้ดี
พี่อันนี้ใช้น้ำมันผัดปะเนี่ย ไม่ใช้ใช่ไหม มันหมู โอ้นี่คือเคล็ดลับใหม่นะทุกคน
พี่ยงปกติพี่กินผักไหม
กิน
กินนะ เมื่อท้องเมื่อได้กินได้
กินได้จะส่งให้กลัวเลย
ตอนนี้หรือว่าเดี๋ยวก่อน
ประมาณนี้พอไหม
พอ
พอนะ
ครับตัวตึงช่องผมไปแล้ว
ข้าวแล้ว
กินข้าวไปหม้อ
กินเส้นแล้วไม่กินแล้ว
เผ็ดว่ะ
เห็นแล้วกินเดี๋ยวงี้อาหารน้อยหรือเปล่าใช่ไหม
น้อย
ไม่ได้เยอะ
เยอะนี่
เขาเรียกว่าอะไร
มาหมดเหมือนกันหมดเหมือนกันทุกคน
มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
วิธีการกินให้แบบว่าง่ายๆเราต้องแบบว่าหั่นเส้น
ผัดหมี่นี้มันจะออกเค็มๆนะทุกคนแต่รสชาติดี
ผัดหมี่เหมือนผมเลยเหรอโอ้จานนี้เยอะว่ะ
ใช่ไหม ผัดหมี่เยอะแต่อร่อยนะแล้วก็ไม่มันเหมือนเดิมเลยพี่นาย
ไม่มีมันครับ
พักของเผ็ดก่อน
ไม่เลี่ยนเลย
เฮ้ยเบาๆหน่อย ไม่ได้กินมานานอยู่บ้านไม่ได้กินข้าวอย่างนี้แหละ
อันนี้โคตรอร่อย เนื้อเนี่ย
ใช่ไง
ต้องสั่ง
บอกแล้วให้กินก่อน
ข้าวผัดบาร์บีคิว
ใครมานะผ่านร้านร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
เข้าได้64กับ48
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
สามที่บ้าน
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
อ๋อคนนั้นมันโกงมั้ยเนี่ย
โกงไม่มีผัก โกงอะไร
ไม่เท่ากันใช่ไหม
เท่าดิคุณอย่ามามั่วคุณจะแพ้แล้วคุณจะหาทางมั่วไม่ได้นะเบื้องร้านอยู่ไหนบอกก่อน
สาขา64ทำไมกินแป๊บเดียวจะหมดวะ โกงมั้ยเนี่ย โคตรโกงเลย
อันนี้หมดไปแล้วพี่ในนี้หมด
ยังไม่หมดเลยเหลือยังอยู่เลยเนี่ยอร่อย
ตกแล้ว นักกงนักกล้ามเลย ตกแล้ว แพ้คนธรรมดาแล้ว
พี่ยอมเขาหมิ่นพี่นะ
ยอม
ไอ้จานที่3ครับ
ต้องมีพูดด้วยนะต้องมีพูดด้วยนะตอนที่3ครับ
ผมไว้
ตอนที่2จะหมดแล้วนะ
โอ้โหก็อร่อย
ตอนนี้ทุกคน
ผัดบาร์บีคิวใช่ไหม
ผัดหมี่กับข้าวผัดบาร์บีคิวผมยังชอบข้าวผัดบาร์บีคิวอยู่
เหมือนกัน
ตอนนี้อร่อยนะแต่ชอบข้าวผัดบาร์บีคิว สุดยอด
นี่ผัดกะเพราที่พี่ย้งบอกว่าอร่อยที่สุด ดีดีดีก็ดีเผ็ดแต่กินได้ไม่เผ็ดมาก
ตามไปเผ็ดครับมา
ลูกก็ตามมาดีว่ะ
มีคนอะไรมันเก่ง
โอ้ยังน่ากินข้าว
แล้วนั่นคนนี้คนกินได้เยอะเมื่อกี้คนนี้แบบจานเดียวก็
ผมไม่อยากแบบหักหน้าคุณไงผมไม่อยากให้คุณชนะบ้าง
เดี๋ยวรอดูจานนี้
ยกคนละ
หลังๆเริ่มพูดเยอะ
อันนี้ครับจานที่3ผมข้าวผัดผักกะเพราผมยังไม่รู้รสชาติเป็นไง
จานที่สามครับข้าวผัดกะเพรา
ดมก่อนเริ่มดมแล้วไม่เริ่มใส่ปากแล้ว โอ้กินได้อยู่
อร่อยนะ
ไม่เผ็ดมากแต่เผ็ดออกเรื่อยๆนี่คุณรีวิวหน่อยดิคุณกินอย่างเดียวอะช่องผมคุณไม่พูดอะไรเลยอะ
ไม่ ตอนนี้เป็นห่วงไอ้นู่นก่อน
ไงบอลเป็นไร
ไม่พูดเลยเนี่ยไอ้ฝั่งนู้น
ไอ้บอลมึงตกนะเนี่ย
เออ
ตั้งแต่มึงโดนเมียมึงกระทืบเนี่ยมึงตกแล้วช่วงเนี้ย
เอาเหรอ
ก็มีช่วงหนึ่งไงผมไปแข่งกินกันอ่ะบอลไปไม่ได้เมียที่ตกเตียงแขนหัก
ครั้งที่แล้วไงไม่กินกุ้งอ่ะ
เออใช่
อ๋อ
หายไม่ได้แล้วหายโดนกระทืบอย่างเงี้ย
เอาแล้วเขาก็ตึงเหมือนกันแล้วตาด
อืม
เขาก็ตึงเหมือนกันแล้วตาดมึงให้หมดไอ้เหี้ยแพ้ไม่ได้นะ ขายหน้าโม้เขาไปเยอะด้วย
เอากินแล้ว
กินเร็วกับกินจุมันแตกต่างกันเนี่ยพี่ งั้นพี่กินอะไร
กินน้อย
มันหมดแล้ว
ฮะ ก็ดีไงก็เก่ง
เอาอย่างเงี้ยนักกินเบอร์หนึ่งของประเทศไทยตอนนี้คุณว่าใคร
นะ
จริงเหรอ
ของจริง
มันมีคนหนึ่งที่กำลังจะมานะไอ้ช่องนี้แต่ก่อนต่อยมวยอ่ะไอ้ช่องนี้
แล้วก่อนต่อยมวย
ผมจิกๆอ่ะ
อ๋อโค้ชนายมาโค้ชนาย
เออไอ้นั่นกำลังมา
อ๋อโอ้ยสุดยอดนั้นน่ะ แล้วกินกูไม่พักเลย
ไอ้ช่องนี้แต่ก่อนต่อยมวยอ่ะ
เป็นนักมวยดีนะอย่าไปเป็นเลยนักกินนะ
พอแล้ว
มันไง
ดีดีชนะเลยกูได้พอ
ได้ไอ้หมดลง เฮ้ยไอ้ตาดเขามาแล้วตาดเร็วดิโอ้แกกินไม่ได้เผ็ดอันนี้เผ็ดกูรู้แล้วทำไมแกเอาเรียกว่ากินหลังเผ็ด
อืม
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว10 นาทีทุกคนหมดไปแล้ว2 จานครึ่ง ตาดไอ้จ้าไปตามรู้ตามรู้
ก็กินไวอยู่นะ กินไว
ถ้าเกิดมันไม่ได้มาตัดต่อไอ้ช่องผมนี่มันเป็นนักกินระดับประเทศแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แบบกินดีกว่าคุณเยอะเลย
ไม่
เขาเริ่มเกลี่ยอาหารแล้ว
เอาแล้วตึงเหมือนกันตึงเหมือนกัน
จานหมดแน่จานต้องหมดแล้ว
ตัดใหญ่ผิดหวังนะเว้ย มีคนหนึ่งนะ ไอ้
เก่งลง
มีคนหนึ่งนะไม่กล้ามาชวนไปแล้วคนนี้บ้าพลังอ่ะบ้าพลังบ้าพลังอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ลากเครื่องบนเครื่องบิน
เออลากพวกมึงเว้ย มากินแข่งกับโค้ชนายผมเห็นไปทำช่องอยู่กับช่องคนหนึ่งคนที่หัวล้านๆไอ้ใครไม่รู้ที่ไปกินไข่
อืม
หม่องก็แก หม่องใช่ไหม
ผมไม่ดังพี่วิทย์มากินแข่งด้วยกันไหมไม่มากลัวแพ้
พูดเหมือนเขาอยู่ไกลอะ
พี่วิทย์อยู่หลังกล้องนะโทษทีครับ ตามหมดยังเฮ้ยตามหมดแล้วเว้ยเฮ้ยตามเยอะแกเดือด3 คำลูกไม่รู้มึงกูหวังที่มึงแล้วน่ะ ไม่ได้หรอกยังไม่ทันมึงหรอกตัดยัดไปผมก็อยากกินต่อนะ
แต่
อิ่ม โอ้ย3 จานอยู่ว่าจุดยอดนะ
แต่อันนี้คือยังไม่หมดเวลาใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะตามกินต่อจน30 นาทีแล้วเดี๋ยวดูว่าใครจะกินได้ทั้งหมดกี่จาน
โอ้เน้นกินเยอะตัดรับคำท้าไปน้อง ตอนเนี้ยผมกินไปเก็บ3 จาน3 จานนี่โล 6นะ เยอะนะ
สามจานโลสอง
โล 2เออคิดยังไงวะ4 จานโล 6ตาอีกเหลือ2 คำลูกยัดลูกยัดลูกยัดลูก
ตา
ยัดลูกกูจะชูมึงเป็นผู้ชนะ
ไอ้ตาเร็ว
ตาเร็วเดี๋ยวอีกคำเดียว
ก็ใส่ปากเลย
ดู
เฮ้ยพี่ย้งไปกินหมดอีกนาน
พี่กินทั้งหมดเลย
เออไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเรากินหมูกรอบก่อน
พี่มันดูมันโยเยยพี่มันแบบเหลือแตงกวาสองชิ้น
ทุกคนตอนนี้
คุณภูมิใจไหมเขาตบมือ
ตากินหมดแล้ว พี่ย้งได้คนที่2เราได้3คนเสมอ
เอออย่างนี้ดีกว่าโอเค
ง่าย
อร่อยนะพี่เลย
เนาะ
หมดแล้วครับ
ตายหมดแล้ว ตกแล้วพูดได้ตกแล้ว
คุณชนะพี่ย้งนะเว้ย
จริงจริงเก่ง
ยงโคตรอ่อนอ่ะ เลิกไปเถอะนักกินไหนดี
ไม่เขาตอนนี้เขา
ไปแข่งทั่วประเทศอะอุ้ย
โอ้ยกูเห็นไปกินอยู่
เออไปฟอร์มกินกับเขาเป็นเนียนกับเขาจริงแล้ววะ
พอ
อะไรนะข้าวเช้ากินไข่กี่ฟองนะ
100 ฟองอ่ะเห็นอยู่
ร้อยฟองอะ
เฮ้ย
ไข่นกกระทา
ไข่ 100 ฟองข้าวสี่จานที่กินไม่หมดเหรอ
ไม่ไข่นกกระทา
จิงจกเลยขายจิงจกอยู่ตรงนั้น
โอ้ยแต่แกได้ที่2ก็ฝากไว้นะครับเกิดใครขับรถผ่านอันนี้ก็ครัวกลิ่นกระทะอยู่ที่ไหน
ถ้าผ่านมาก็ผ่านไปเลย
ไม่เอาดีๆเดี๋ยวเขาไม่
เออ
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ลาดพร้าว64
ลาดพร้าว64เข้าได้2 ทางนะ
จริงเข้าได้สามทางเลยลาดพร้าว18สุริสารลาดพร้าว64จริงๆเข้าอีกนะไอ้เหม่งจ่ายวิ่งเข้ามาก็ได้
3 ทาง โอ้เยอะเยอะเกินเดี๋ยวคนหมดที่จอดรถกว้างขวางถ้าเกิดไม่มีที่จอดรถจอดหน้าบ้านเขาได้หมดเลย
ไม่ได้เขาด่า
ไม่แต่ที่จอดรถคือแบบมีดีมากเลยทุกคนก็
สาขาแรกครับอยู่ที่ซอยรางน้ำแต่ว่าเป็น Delivery
กดสั่งได้
ตรงเสาวรี
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีเมนูเหมือนกัน
ไม่มีสั่งได้ที่ไหนบ้าง
Grab เที่ยวเท่านั้นได้ Grab เท่านั้น
แก๊ปเท่านั้น
เท่านั้น
ใช่
ใครอยากกินเป็นผมแก๊ปเท่านั้น อร่อยมากทุกคนผมแนะนำ
หรือว่ามาที่นี่ก็ได้ ข้าวผัดบาร์บีคิว
ข้าวผัดบาร์บีคิวผมแนะนำ
โอ้โห
สาขาเดียวเปิดยังนี่เปิดยัง เปิดสิ้นเดือนนี้ลูกค้าคนแรกกินฟรีนะแต่ต้องคนแรกนะร้านเปิด4 โมงเย็นลูกค้าคนแรกกินฟรีเท่านั้นนะ
ไม่พ้นผมตรงๆแล้วไกลบ้านด้วย
โอเคก็ขอขอบคุณมากๆนะที่ให้มากินร้านอาหารนี้แล้วขอขอบคุณพี่ย้งที่มาแพ้
อร่อยอร่อยจริงป่ะ
อร่อย
อร่อยจริง
อร่อยไปกินไม่หมดอ่ะ
ไม่อู้3 จานแล้ว3 จานแล้ว
เฮ้ยอร่อยไปกินไม่หมดอ่ะเขาเสียใจเชฟเสียใจนะเนี่ย
ไม่เสียใจเราเขากินยิ้มแป้นแล้วนะกินนะกินนะ
ฮะ
กินได้3-4 จานก็ยิ้มแล้วคนปกติกินจานเดียวครัวกลิ่นกระทะ
เอาเหรอ ผมยับ
อ่า
ในแก๊ปอยากกินออนไลน์คือในแก๊ปแต่ร้านที่ผมมากินเนี่ยเปิด30นี้ลูกค้าคนไหนโทรหาคนนายเดี๋ยวคนนายจ่ายให้
อ่า เฮ้ย ผู้หญิงป่ะต้องผู้หญิงป่ะ
ผู้หญิงกินฟรี1
เท่านั้น
เดือน
นี่ ของจริงคนเนี้ย
ไม่อยากให้เมียกูมากิน โอเคไปก่อนครับบ๊ายบาย